พาณิชย์ขอนแก่นเปิดงานตลาดนัดร่วมค้าเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณด้านข้างห้างแฟรี่พลาซ่าขอนแก่น นายสรุมมงสูงเนินพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นและคณะทำงาน ร่วมทำพิธีเปิดตลาดนัดร่วมค้า Farmer Field Fish Fair ภายใต้โครงการร่วมค้าเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและชุมชน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการทำ เอ็ม โอ ยู บันทึกข้อตกลง โดยมีนายอดิศรดวงเท้าเศษตัวแทนห้างแฟรี่พลาซ่ากับตัวแทนเกษตรกรในการซื้อสินค้าด้านการเกษตร นางกัญจนาโพหุดผู้จัดการฝ่ายขายการตลาดศูนย์การค้าแฟรี่พลาซ่ากล่าวว่ากลุ่มแฟรี่และทางพาณิชย์ขอนแก่นได้ร่วมมือกันมาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรโดยห้างร่วมมือจัดโปรโมชั่นในการขายสินค้าการเกษตรอยู่ที่ห้างแฟรี่ ส่วนในครั้งนี้ก็จะเป็นตลาดพาณิชย์ร่วมกับ Farmer Field ชื่องาน Farmer Field Fresh Fair ซึ่งจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม รวม สี่ วัน ภายในงานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นมีการแจกคูปองมูลค่า สิบ บาท วันละ ห้าสิบ ใบ และห้างแฟรี่พลาซ่าได้สมทบคูปองเงินสดอีกวันละ ห้าสิบ ใบ รวมทั้งหมดวันละ หนึ่งร้อย ใบอีกด้วย เชิญชวนประชาชนชาวขอนแก่นมาร่วมตลาดนัดร่วมค้า Farmer Field Fresh Fair ที่แฟรี่พลาซ่าเลือกซื้อสินค้าการเกษตรคัดสรรโดยตรงจากผู้ประกอบการ นอกจากนี้ยังมีสินค้าโอท็อปและอาหารอีสานพื้นบ้านให้เลือกซื้ออีกด้วย ทีมข่าว KKnews รายงาน
กาญจนานะคะโพโนนนะคะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายแล้วก็แล้วก็การตลาดนะคะดูแลส่วนของกิจกรรมนะคะที่มีการจัดขึ้นในวันนี้นะคะถามว่าตลาดที่จัดขึ้นในวันนี้น่ะทางแฟรี่มีส่วนร่วมยังไงนะคะก็คือกลุ่มแฟรี่เองกับทางพาณิชย์จังหวัดนะคะมีการร่วมมือกันมาอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการช่วยเกษตรกร เกษตรกรนี่คือเกษตรกรที่มีผลผลิตที่ส่งออกไม่ได้นะคะก็จะมีการร่วมมือกันแล้วก็นำมาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่นี่นะคะส่วนในงานวันนี้เนี่ยก็จะเป็นตลาดพาณิชย์ร่วมกับแฟรี่ Farmer Field นะคะชื่องานก็คืออ่า Farmer Field นะคะ Fresh Fair นะคะอ่าเราจะจัดกันก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะคะทั้งหมด สี่ วันก็คือแต่ว่าตลาดจริงๆเราจะเปิดอยู่ที่ประมาณบ่ายโมงถึงทุ่มหนึ่งแต่ตัวของพ่อค้าแม่ค้าเองอะค่ะก็จะมาตั้งแต่ห้างเปิดเลยบางรายนะคะมาจัดสินค้าเนี่ยยังยังจัดไม่เสร็จขายได้ละอ่ะซึ่งสินค้าที่นำมาจัดเนี่ยกลุ่ม เอส เอ็ม อี ของทางพาณิชย์ที่ส่งมาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของชุมชนที่ผลิตผลิตเพื่อส่งออก แต่บางทีเนี่ยมันมันต้องนำเสนอมาที่ให้กับชุมชนด้านนอกหรือลูกค้าด้านนอกนะคะให้รู้ว่าในขอนแก่นของเราหรือชุมชนของเราเนี่ยมีสินค้าที่ประเภทนี้ที่สามารถที่ส่งออกได้เราก็เลยมีพื้นที่ตรงนี้จัดขึ้นนะคะส่วน Farmer Field
สอนกองฉลากเนี่ยท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรเราที่ปลูก กับพวกพืชผักพวกนี้นะครับ ประกอบกับกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยมีนโยบายในการที่จะจัดหาตลาดให้กับพี่น้องอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มองว่าแฟรี่เนี่ยเป็นตลาดที่มีศักยภาพนะครับ เพราะห้างแฟรี่เนี่ยเบื้องต้นห้างแฟรี่ก็มีการดูแลพี่น้องเกษตรกรอยู่แล้วของชาวบ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอากลุ่มของเรากับกลุ่มแฟรี่เนี่ยมาผนวกกันเพื่อที่จะนะครับเป็นช่องทางหนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเอาสินค้านะครับมาขาย ซึ่งสินค้าที่มานอกจากจะเป็นสินค้าที่เป็นผักเป็นอะไรธรรมดาแล้วเนี่ยก็ยังมีสินค้าที่ผลิตแปรรูปอย่างนี้ครับผม ซึ่งเป็นการสร้างโอกาส นะครับ แล้วก็ที่น่ายินดีกว่านั้นนะครับ ทาง
เป็นภาษาง่ายๆก็คือ อ่า B บี ทู ซี ฮะ ครับเป็น บี ทู ซี ครับ แล้วก็มี บี ทู ซี แล้วก็ ซี ทู ซี ครับ แล้วก็ บี ทู บี ด้วยฮะที่ Bitkub ต้องทำอยู่ตอนนี้ ครับ เยอะครับ เยอะอ่าต่อไป Bitkub ก็จะมีโครงการคือจะมีการรวมคลัสเตอร์นะฮะรวมคลัสเตอร์แต่ละ หน่วยงานก็คือจะมีคลัสเตอร์เกี่ยวกับอสังหาคลัสเตอร์เกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมร้านอาหารนะครับคลัสเตอร์เกี่ยวกับอ่าไอที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับห้างร้าน